พี่น้องครับ บ่กอดเบิ่งดูล่ะพี่น้องเพิ่นปลูกอยู่อันข้างกันหัวเพิ่น บักคำบักพับแม่นพี่น้องเพิ่นต้องกินสุกอย่างเดียวครับคันกินดิบนี่มันนั่นฝาด
ลูกพลับจ้ะ แต่ว่ามันเป็นคนละสายพันธุ์กับกินดิบ
ครับสายพันธุ์กับกินดิบครับอันนี้ต้องกินสุกอย่างเดียวพี่น้อง
อืม
เออเบิ่งดูล่ะ
บ้านเราก็เคยเห็นคือกัน
ครับผมผมงามๆครับผมพี่น้องว้า สวัสดีครับบ่าวก๊อต อีสานชาแนลครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บบักถั่วดิน ถั่วดินเรือจากเกาหลีเพิ่นพี่น้องเนี่ยครับนี่ นี่ พี่น้องครับ กับบ่ได้เชิงว่างามดอกพี่น้องกันโอ้กะว่าคักเติบอยู่แล้วพี่น้องมันบ่ได้ซื้อเพิ่นเนี่ย มาหาอยู่หากินไปซะแล้วครับ ฮะ เดี๋ยวเอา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 ถุงเออเก็บไว้ถุงดำมานะพี่น้องมา เอาเตรียมถุงนี่ก็พอแล้วพี่น้องเนาะ
โฟมแถบกอด
โอ้บอกก่อนก็บอกไปนั่นแหละพี่น้อง
ได้เพราะหาหมากก่อน
ได้ โอ้ยอย่าไปพี่น้องนี่นี่นี่ครับนี่
พูดกับมีพูดแต่พักไงพูดพักไงกว่า
นี่ นี่ นี่
เนี่ยพี่น้องจ้า มันเป็นจั่งซี้พี่น้อง เออก็ เก็บเอาหน่วยดีมันจ้ะ
เพียเพียแล้วโอ้พี่มาพี่ มามามา พี่มาพี่ อืม พี่น้อง เบิ่งครับ ดีๆเด้พี่น้องครับนั่นดีๆเด้ครับ นั่น นี่ครับ
เดิมเดิมมา
อืมครับ เนี่ย เนี่ย ดีๆเด้ครับนี่เนี่ยดีๆเด้ครับ เก็บไปเรื่อยพี่น้องมันกะทิบ่หลายไป กะทิได้หลายอยู่เนาะ เก็บไปเรื่อยครับผม
หลายอยู่หลายอยู่
อืม
บรรยากาศ รอบข้างจ้าพี่น้องจ้า
ลงมาข้างล่างแพะมีหลายอยู่
ครับ
มากัน หลายคนจ้าพี่น้อง เดี๋ยวติดตามกันยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ
ฟักใหญ่ๆฟักใหญ่ๆ
อืม โอ้ เราได้ฝักใหญ่เลยพี่น้อง คนเก็บเป็นไว้เนาะ
วันนั้นมาเก็บน่ะขาวจางล่างไป มันหล่น ฟักใหญ่ๆฟักใหญ่ๆ
พี่ภูก็ได้สวยแท้นะ อันนี้เอาไปคั่วว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นสีมันบ่แห้งอะมันหลุดเปลือกเลยจ้ะ ค่ะพี่น้อง เป็นลูกก็มีอยู่นะ
อืม มีอยู่ ปี้เนี่ยเป็นคนร่อนวะนั่น ตะข่ายมันอันใหญ่ หลอด
โอ้พี่น้องมึงดูพุ่นนะจ้ะ อันนี้แบบเม็ด แบบเม็ด เก็บไว้ไปคั่วจ้ะ หมานบ่ผู้บ่าว เสียขาวๆบ่ได้ยินเด้นั่น
เพิ่นจังดังเลย
บ่าวก๊อตหมานบ่
จักหมานประมาณจังใด ปวดแอว
บ่แม่นจะเต้นหลายโพดติ
เต้นหลายบ่เมื่อคืนนี่
เออ คือสิแม่นอยู่แท้
<laughs> ยังแม่นอยู่นะ
เอาห้ามห้ามขึ้นเนี่ย
เจ้าหามห้าม
เจ้าห้ามห้าม
มาแล้วมาแล้วนะอีละมา
<laughs>
ได้
ก็ต้องได้เอา เพราะมันอยากต้องมันไหน
แม่โทรมาแต่บ้านว่าโอ้อ้วนหลายซั่น ขี้ปุงยับบ่ได้อะปี้
ผมซื้อบักถั่วดินละแจกรอบอ้อม
มันกระจ่างเต้นเห็นไหน ต้มแหม
อันนี้
โอ้พี่น้องต้มบักทั่วได้บ่เนี่ย
ห่วงไว้นี่
เก็บมาแล้วแล้ว
ท่านเจ้าไปเอากระตานนั่นนะ
วินรถพี่น้องวินรถ
ตาสี่เหลี่ยมเขาน่ะ ตัดตัดตัดนี่
โอ้ ยังระบาดเนี่ยไปเก็บบักทั่ว
โอ้นะครับนะครับมึงก็พี่น้องนะครับ แนวได้นี่ละแนวได้อะ อันเดียวกันครับอันเดียวกันอันนี้
ไม่เขายังบ่ เฮ้ย อันใดก่อน
พี่น้องอันนี้นี่มันเปลี่ยนทั้งซี่อย่างว่าที่พี่น้องนี่
ยังตัว บ่
เพิ่นสีเพิ่นสีแล้วมันแตกแตกแล้วมันเป็นกองไว้พี่น้องนะ
ตั้ง
ผสมทั้งดินทั้งอย่างนี่เขาไปเรียกเอาพี่น้องนะเห็นบ่ นะครับ โอ้ดีดีบ้านเนี่ยสุดยอดพี่น้องไง
มารอสมบักก็กินทั่วต้มจ้ะบัดเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวจะค่อยมาเบิ้งครับกำลังที่ต้มเลย ครับผมเดี๋ยวค่อยมาเบิ้ง
นั่งดู
ไปกินข้าวต้มน้ำบอกอเด้อ
เออบ่ได้ตอนนั่งบักอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
ถั่วบักถั่วดิน ถั่วลิสงบ้านเฮาแหละเนาะถั่วดินก็ได้
เออบักทั่วดินมันเฮาละ
ถั่วดินถั่วลิสงบ้านเฮาแหละพี่น้อง มีใหญ่มีน้อยมีใหญ่ มีน้อย
อากาศเย็นเหมือน
โอ้พอได้ยุ่น เอา
ว่าตายหรือ
พี่น้องอยู่ไกลเนาะ
เออพี่น้องอยู่ไกล
โอ้พี่น้องอยู่ไกล
ตัดไปไปกบ
สุกแล้วสุกแล
ว่ามาพุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่น
้ว
รอครับพุ่นโอ้มาเดียวโอ้ย ครับ
แกไปให้พี่น้องสิมึงดู
อืม
อืมพี่น้อง
มันหวานอยู่ของไม่
อืม นี่ครับพุ่น อืมพี่น้อง
โอ้เต็มดีเต็มดี
มึงดูพุ่นโอ้
โอ้เต้งเต้งเนาะเม็ดเต้ง
อืมพุ่นอืมพุ่น โอ้ย เอาเป็นพี่น้องมากินได้ปะเนี่ยเด้อ
มาโซ่ไปกวนเขาอยู่มันโซ่หาหาเขา
เอา ดูนะ
มัน
งามงามงามพี่น้อง
ย่านย่านเขาเอาเตอะเขามัวเข้าไปนะ
ซิมดูไปเนี่ยว่าก่อนอ่ะ
มือ
เห็นพี่น้องไหม
ให้มันจัดการไปให้มันเอาผู้ไม่ไปเลย
อืม
หยุดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
อันนั้นมัน
หยุดมือไปเลย
มันทุกเม็ด
อืม
โอ้ยแซ่บ
ครับ
คนไปเก็บบักทั่วกันน่ะใส่ใส่พี่น้องเอ้ย
อืม อืมครับ อืมเต็มดี
โอ้ยแซ่บแซ่บกด
อู้เป็นบ้านเขาเนี่ยบ่ยังที่เดียวเนาะ
เม็ดใหญ่ใหญ่
พูด
เบิด
ไหนจิ้มฮัลโหล
กินกินกิน
พูด น่ะ
กินนี่เว้ย
แซ่บแซ่บ
กินเนาะ
เยอะ
แซ่บ
ชิมชิมช
เป็นเสียงเข้าไงิ
ม
มาพี่อืม
กินเลยกินเลย
ได้ละไอ้ถูกไหมไปไว้ ได้ละ
แกงไก่
เอา
เออควันดึกมันเนี่ยนะ
รับกินบ้านกินเมียงนี่ไปล่ำมาใจ
บุกเจ้าบาทเลย
<laughs> อันมาฮอดห้องแล้วครับผมไปเก็บบักทั่วมาก็ได้มาฮอดห้องฮอดบอนแล้วพี่น้องเอ้ยลงไปเก็บบักทั่วก็พอได้อยู่ได้กินแล้วครับก็ต้มกินต้มหยังก็ แซ่บคือครับแซ่บอยู่บ่กอดกันแห้งมากเนาะเนี่ยของมาก ก็แบ่งกันแล้วครับแบ่งกันมาอยู่มากินครับเนี่ยบ่กอดก็ได้ นี่แหละตรงนี้แหละหน้าเราแบ่งให้ก็ได้ไปเราก็เก็บได้น้ำกันสาวอูก็เก็บน้ำแน่ครับถึงหน้าเราก็ดีตนเพิ่นก็ให้มาน้ำแน่เนาะครับเนาะ ดีตนกันมันก็ได้มาอยู่มากินครับนี่ละแบ่งกันมากิน ครับไปแต่เห็นนั่นมาตากแดดพี่น้องเอามันตากแดดน้ำแน่เพิ่นก็เป็นดินเนาะ มาตากแดดแล้วก็สิแกะแล้วก็ไว้แต่คั่วแต่กินไว้แต่ใส่เอ็น แล้วอยู่เรากินเฮ็ดหยังไปคันมันเป็นเมนูที่เฮาที่ได้ใส่นะพี่น้อง ครับจังไดก็ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อย สาวอูก็โอ้เมื่อยแท้อ้ายซั่นว่าสาวอูก็ได้ครับจังไดก็สู้ครับจังไดเฮาหาอยู่หากินเนาะเฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้องเนาะดีก็สู้เพิ่นซื้อเพิ่นเออดีก็สู้เพิ่นดีก็ซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวก๊อตอีสานชาแนลด้วยครับเด้อมื้อนี้ก็พาไปเก็บบักถั่วโอ้เมื่อยไอ้แหละครับพี่น้องครับ คลิปหน้ารอชมกันไหมครับว่าบ่าวก๊อตที่พาไปเฮ็ดหยังติดตามนะครับเด้อครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เก็บก่อนพี่น้องมานะ เอาเก็บไว้ก่อนครับเอาไว้หลัง ห้องหลังบอลหมดแล้วครับพี่น้อง